มื้อนี้เป็นวันตักบาตรเทโว มาฟังตักบาตรเทโวอีกบทหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มันสิคนละอย่างเลยเด้ มื้อนี้วันตักบาตรเทโว ตรงกับวันที่ 22 ตุลาคม 2564 พระพุทธองค์ท่านทรงเป็นตัวอย่าง เสด็จชี้ทางโปรดพระมารดา ท่านเสด็จขึ้นไปจำพรรษาที่เมืองเทวาชั้นดาวดึงส์ พระ <coughs> ทศพลเสด็จถึงแดนแท่นศิลาอาสน์ ใกล้ปราสาททองของพระอินทรา มวลหมู่เทพบุตรเทพธิดา หลั่งไหลลงมาเป็นหลายแสนองค์ พระพุทธองค์แสดงธรรมโปรด ด้วยพระโอษฐ์ของพระองค์เอง แสดงธรรมด้วยคำไม่ข่มเหง ด้วยพระองค์เองเร่งสอนพระมารดา พระศาสดาพุทธองค์ผู้ประเสริฐ แสนล้ำเลิศหนึ่งในโลกา ยังเสด็จขึ้นไปจำพรรษา เพื่อแทนคุณมารดาด้วยการแสดงธรรม ชักนำพระมารดาให้รู้แจ้ง ด้วยการแสดงพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ เพิ่นแสดงพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ ทรงโปรดพระมารดาให้สุขีด้วยพระสังคิณีและพระภิวัง ธาตุกถาพระพุทธองค์ก็ทรงตรัส บุคคลบัญญัติกถาวัตถุธรรม ยมกปัฏฐานมาคู่นำ พระมารดาทรงจำบทธรรมจนขึ้นใจ กาลเวลาผ่านไปครบไตรมาส 3 เดือนไม่ขาด ครบวันนี้พอดี พระพุทธองค์ทรงอยู่ด้วยสุขี 90 วันพอดี วันที่นี้ปวารณา ออกพรรษาแล้วนะพระเจ้าข้า ถึงเวลามาทำบุญร่วมกัน พระพุทธองค์คงมาจากสวรรค์ เพราะเป็นวันสำคัญตักบาตรเทโว โอโอ 3 เดือนไตรมาส พระจักอาสน์แห่งเมืองดาวดึงส์ วันขึ้น 15 ค่ำมาถึง พระพุทธองค์จึงจากเมืองอินทรา เสด็จตรงเมืองสังกัด นครราชพร้อมหมู่เทวดา บันไดแก้ว บันไดเงินทองหนา พระเสด็จลงมาโปรดชาวโลกี กรรมดีที่พระองค์ทรงสร้าง เป็นแบบอย่างของหมู่ชาวประชา เชิญชวนให้กุลบุตรกุลธิดา ได้กตัญญูตาต่อบิดามารดา ด้วยพรให้ท่านหายโศก หายจากโรคที่เบียดเบียนกายา อายุมั่นวรรณะเลิศเถิดนะ มีพลานามัยสุขภาพสมบูรณ์ ขอพุทธรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ควรคำนึงถึงบุญที่ทำมา มีโชคลาภได้ร่ำรวยเถิดนะ ด้วยบุญผลานำมาให้พวกเราทุกคนเทอญ มื้อนี้ไปตักบาตรเทโว ให้พรทุกคน เว้าใหม่อีกก่อน ให้พรทุกคน ขอบคุณพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ควรคำนึงถึงบุญที่ทำมา มีโชค มีร่ำรวยเถิดนา ด้วยบุญนำพาให้พวกเรามีสุขทุกๆ คนเทอญ อวยพรให้ท่านหายโศก หายจากโรคที่เบียดเบียนกายา อายุมั่นวรรณะเลิศเถิดนา มีพลานามัยสุขภาพสมบูรณ์ มื้อนี้ไปตักบาตรเทโวก่อนเด้อ บ๊ายบาย ตักบาตรเทโวก่อน อย่าลืมเด้อ เพิ่นไปจำพรรษาอยู่ 3 เดือน เสร็จเรียบร้อยเพิ่นก็เสด็จมาโปรดแม่เพิ่น ย่างมาทางบันไดแก้วบันไดทอง เพิ่นเทศน์ให้แม่เพิ่นฟัง มีพระสังคีนี พระอภิวัง แล้วก็เทศน์โปรดพุทธมารดา เพิ่นแสดงธรรม อภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ มีความสุข มีความเจริญทุกคนเด้อ มื้อนี้ไปตักบาตรเทโวก่อน กลับมาสิมาสวด กลับมาสิมาแผ่เมตตาหลวง ขอบคุณค่ะ